สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีเถาะกัน ในเดือนเมษายน ดูว่าเอ่ออะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องการงาน การเงินธุรกิจ หรือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณ แล้วผู้จัดอยากขอเกริ่นไว้ก่อนนิดนึงว่าอันนี้ เอ่อเป็นดวงโดยรวมที่เอ่อทำขึ้นสำหรับคนที่เกิดในปีเถาะ อันนี้ไม่ได้ว่าเจาะจงกับผู้ใดท่านหนึ่ง แต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาดูแล้วคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้อาจจะ ไม่ตรงกับคุณก็หมายความว่าคุณก็โชคดีแล้ว คุณมีชีวิตที่เอ่อดีมีความสุขไม่มีปัญหาอะไร ฉะนั้นไพ่เนี่ยก็จะไม่ได้กล่าวถึงคุณในคลิปนี้ ก็ขอให้คุณน่ะเก็บเอ่อ เอ่อช่องนี้ไว้หรือว่ากด subscribe เก็บเอาไว้เผื่อว่าผู้จัดทำคลิปวิดีโอชุดใหม่ในเดือนถัดไป คุณก็จะได้เข้ามาชม เพราะเอ่อเจตนาของไพ่แล้วก็เจตนาของผู้จัดเนี่ย ต้องการให้คุณเนี่ยเอิ่ม ได้รู้ทัน เล่ห์เหลี่ยมของคนน่ะ รู้ทันปัญหาที่จะเข้ามาเพื่อให้คุณเนี่ยได้เตรียมรับมือป้องกันเอาไว้ได้ แล้วเอ่อใช้คลิปวิดีโอเนี้ยเพื่อไปประกอบการตัดสินใจการดำเนินชีวิตของคุณให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณ จากการที่คุณดูคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในถึงเรื่องการงานก่อนเลยสำหรับคนที่เกิด ในปีเถาะ อืม สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะนะ ช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกจ้างกินเงินเดือน คุณได้ย้ายเข้าไปทำงานในที่แห่งใหม่ หรือไม่ไม่ว่าคุณจะทำงานที่นี่มาแล้วสักพักหนึ่งเนี่ย เอิ่ม ในความรู้สึกอะนะ คุณอาจจะถูกแบ่งแยกแล้วก็ ไม่มีความสุขในที่ทำงาน สิ่งที่บ่งบอกนั่นก็คือไพ่ The Hermit แล้วก็ไพ่ห้าถ้วย อันนี้นะเอ่อในที่ทำงานแห่งนี้ค่อนข้างที่จะเอ่อ มีชื่อเสียงมีความมั่นคงแหละ ถ้าดูภายนอกเนี่ยนะ คุณ หรือว่าใครๆก็แล้วแต่อยากจะทำงานในที่นี้ แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะ พอคุณได้มาอยู่ตรงจุดนี้ คุณมาได้เอ่อคุณได้มาสัมผัสในเอ่อ ที่ทำงานแห่งเนี้ย คุณจะรู้เลยว่าเอ่อ เอ่อกฎระเบียบหรือว่า เพื่อนร่วมงานอะไรพวกเนี้ย จะไม่ค่อยเอ่อสามัคคีกัน หรือว่าไม่มีความรักความจริงใจให้กับให้แก่กันนะนะ เป็นเหมือนกับว่าต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่ แล้วก็ เอ่อเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ เหมือน เอ่อ อิจฉากันอะแล้วก็ขัดแข้งขัดขากันทำตัวเป็นคู่แข่งกันเอง นั่นก็คือพลังงานของไพ่ แปดไม้เท้า แล้วก็ไพ่เจ็ดไม้เท้า เอ่อ แล้วก็ไพ่ หกไม้เท้าด้วย อันนี้เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องสายงานเป็นเรื่องการชิงดีชิงเด่น นะ แล้วก็ถึงแม้ว่าคนที่เอ่ออยู่ ทำงานร่วมกับคุณอะนะที่ต้องเกี่ยวข้องกับคุณ เอาจริงๆอะต่อให้เขา ทำดีกับคุณพูดจาเอ่อเหมือนกับว่าให้ความช่วยเหลือหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่คนพวกเนี้ยเป็นอะไรเป็นประเภทที่ว่าเข้ามาสอดแนมนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่หกไม้เท้า ถ้าคุณสังเกตไพ่น่ะ บนความเอ่อ ประสบความสำเร็จของคุณน่ะนะ ในหน้าที่การงานการที่คุณได้รับความสนใจหรืออะไรพวกเนี้ย มันก็จะมีคนที่อยู่รอบข้างอะนะทำเป็นเหมือนว่ายินดีกับคุณสนับสนุนคุณ แต่ในเวลาเดียวกันน่ะ ก็อยากจะ ทำลายชื่อเสียงคุณ หรือว่าทำตัวเป็นคู่แข่ง แล้วอยากที่จะมาเรียนรู้ว่าคุณเอ่อทำตรงนี้หรือว่าอยู่ตรงนี้แล้วมีเอ่อมีความเอ่อเก่งหรือว่าประสบความสำเร็จ make money ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยกว่าคนอื่นน่ะเขาเอ่อคุณทำได้ยังไง นั่นก็คือเอ่อ ไพ่ เอ่ออัศวินถือเหรียญบวกกับไพ่เอ่อ The Empress ก็หมายความว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยเอ่อ ในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ความสำเร็จความมั่นคงของคุณน่ะนะ เป็นอะไรที่คุณจะต้องระวังอยู่ตลอดเวลากับเรื่อง เอ่อศัตรูที่อยู่ข้างกาย แต่ว่าเขาไม่ได้ทำให้คุณเห็นหรอกว่าเขาเป็นเอ่อคนในลักษณะนั้นนะนะต่อหน้าก็ เขาก็จะทำดีแหละ เพราะว่าเขาได้ผลประโยชน์ได้ connection อะไรจากคุณ อันนี้ก็คุณจะต้องระวัง แล้วอีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามอะนะ แต่ในเหตุการณ์เนี้ย กรณีบางคนอ่ะอาจจะรู้ตัวแล้วก็ได้ เพราะว่ามันมีไพ่ที่ว่า บ่งบอกถึงว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณได้เรียนรู้นะบทเรียนจากคนรอบข้างอะไรก็แล้วแต่ ที่ว่าไม่ไม่ว่าในด้านดีหรือในด้านร้าย ที่เกิดขึ้นแล้วหรือว่ากำลังจะเกิดขึ้น เพราะนั่นเป็นพลังงานของไพ่ The Hermit แล้วก็ไพ่ ห้าถ้วย ก็เป็นสถานการณ์ที่บางครั้งคุณก็แอบทุกข์ใจอะนะ แต่ยังไงแล้วเนี่ย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นอะ เป็นสถานการณ์ที่คุณก็ยังต้องอยู่ตรงนี้ต่อไปนั่นแหละ ยังไม่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าบางครั้ง คุณอาจจะคิดอะนะ แต่ว่าก็ขอให้คุณอะมีสติ เพราะว่าหน้าที่การงานตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างมั่นคงแหละ เป็นธรรมดาที่บางคนก็ เอ่อมีการขัดแข้งขัดขากันเพราะว่าผลประโยชน์ เพราะอยากได้หน้าอยากเอ่อ ได้ เอ่อ ชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จอะไรตรงจุดนี้นะ ก็ไพ่เจ็ดไม้เท้าเป็นสถานการณ์ที่คุณก็ ยังต้อง รับมือกับปัญหาแล้วก็พยายามที่จะเอ่อ ปกป้องคุ้มครอง ผลประโยชน์ของคุณและก็ตำแหน่งหน้าที่ของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณทำด้วยความตั้งใจอะนะ คุณก็จะอยู่ตรงนี้ได้แหละ อาศัยที่ว่าคุณจะต้องจริงใจแล้วก็มีจุดยืนที่ ชัดเจน แล้วก็รู้ว่าคุณรับมืออยู่กับคนประเภทไหน คนรอบข้างของคุณอ่ะเป็นเป็นประเภทยังไง ก็อย่างที่ผู้จัดเนี่ยได้เกริ่นไปแล้วให้ให้คุณได้รู้ตัว ก็บางคนอ่ะนะ คุณอาจจะรู้ตัวแล้วก็ได้ แต่ก็เป็นสถานการณ์ที่ คุณก็ต้องระวังอ่ะ เพราะว่าเร็วๆเนี้ยมันก็อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาแหละ ให้คุณต้องมีการเอ่อเผชิญหน้ากับ ใครบางคน คือบางทีเนี่ยคุณอยู่ดีๆ เขาก็มาหาเรื่องมามาทดสอบคุณอะไรประมาณเนี้ยมา กวนประสาท อันนี้ก็ เตรียมใจไว้เลย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้จัดมองเห็นก็คือ สถานการณ์ที่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น เจ้าของกิจการเจ้าของที่ดินบ้านเช่า ที่อยู่อาศัยอะไรพวกนี้นะ ช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณจะมอบหมายให้ใครเป็นตัวแทน ดูแลทำหน้าที่แทนคุณ ในเรื่องซื้อขายหรือว่า ทำ business อะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้ ก็ขอให้คุณน่ะ ต้องระวังคนที่คุณน่ะเอ่อมอบหมายหน้าที่ให้เขาดูแลผลประโยชน์ให้คุณ เพราะว่า ผลตอบแทนที่คุณให้เขาอะนะ บางทีเนี่ย จริงๆมันก็น่าจะเป็นที่พอใจอะแต่สำหรับใครบางคนที่ โลภแล้วก็เห็นแก่ได้อะบางทีแค่นี้เขาไม่รู้จักพอหรอก คุณก็ต้องระวังว่าการ ที่ใครบางคนอ่ะอาจจะ มีการทำอะไรตุกติกอ่ะเหมือนกับว่า กินเล็กกินน้อยกับคุณนะนะ อันนี้คุณก็ต้องระวังแล้วก็ต้องคอยตรวจสอบ เรื่องใบส่งใบเสร็จกรณีว่าเดี๋ยวอันนั้นซ่อมนี่เดี๋ยวอันนี้ทำนั่นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่าคอนแทคสัญญาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางทีมีลูกค้ามาอยู่แต่เขาก็ไม่ได้แจ้งคุณก็ได้อะไรประมาณนี้ หรือว่าการที่คุณจะเรียกใครเข้ามา เอ่อทำหรือว่ามาซ่อมแซม เอ่อ ห้องที่ว่ามีปัญหาหรือว่า บ้านของคุณเองอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลาเนี้ย มันก็ต้องเอ่อ มีอะไรที่คุณเนี่ยจะต้องชัดเจนในเรื่อง การตรวจสอบนะคุณภาพ ของคนคนนั้นน่ะ ว่าเขาเอ่อมีลายเส้นมี ความรู้ความสามารถอันนั้นจริงไหม แล้วก็เอ่อ คุณจะต้องดูผลงานเขาอะที่ผ่านมาอาจจะขอดูรีวิวขอดูที่ว่าเมื่อก่อนเขาไปทำที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่าคุณจะต้อง โทรเช็คหน่อย นะเพื่อป้องกันผลประโยชน์ของตัวคุณเองเพราะในเหตุการณ์เนี้ย คนที่ กำลังจะใช้หน้าที่ฐานะของตัวเขาเองเนี่ยในทางที่ไม่ถูกไม่ควรเพื่อเอาเปรียบ คนที่มาติดต่อเพื่อเอาเปรียบคนที่ให้ผลประโยชน์กับเขาอ่ะมันก็จะมีแบบสไตล์เนี้ยนะ ก็ขอให้คุณระวังในเรื่องการเงินการงานแล้วก็ผลประโยชน์ของคุณ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สำหรับคนที่เกิดในปีเถาะ ก็จะมีปัญหาในเรื่องเอ่อรักสามเศร้ารักสามมุมนะ คือมุมแรกนี่เลยก็คือ ใครบางคนในเหตุการณ์เนี้ย ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคู่ของคุณก็ตาม อาจจะมีการนอกใจกันนะอาจจะปกปิดความรู้สึกของเขาที่มีอยู่ ในช่วงเวลานี้ในความสัมพันธ์ ออของกันและกัน นั่นก็คือพลังงานของไพ่สองถ้วย บวกกับไพ่ ราชินีพระจันทร์ แล้วก็ไพ่เก้าดาบ ก็เป็นสถานการณ์ที่ คนคนนี้ บุคลิกของเขานั่นน่ะ ก็เป็นสไตล์เนี้ยคือ คุณไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาไม่ได้แล้วก็ เขาเป็นคนชอบ เอ่อมองหาความรักมองหาความตื่นเต้นน่ะเพื่อเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดก็ได้อ่ะบอกว่า เขาอาจจะมีปัญหาเส่วนตัวของเขานะที่ว่าเหมือนคนมีปมด้อยอ่ะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องแบบเหมือนจะต้องบริหารเสน่ห์หรือว่าต้องเอ่อทดสอบอยู่ตลอดเวลาหาใครบางคนมาเป็นเอ่อ backup อ่ะ เผื่อว่าวันหนึ่งเขาถูกทิ้งหรือว่าเขาทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรถูกแฟนเขาจับได้หรืออะไรเงี้ย เขาก็จะได้มี backup มีอีกคนหนึ่งเอาไว้สำรอง แล้วก็เป็น เป็นคู่รักที่ ค่อนข้างไม่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ ไม่เอ่อคุณจะคาดหวังอะไรจากเขาไม่ได้นะนอกจากว่า คบกันไป สำหรับใครบางคนที่ในอยู่ในเหตุการณ์เนี้ยอาจจะเหงา อาจจะรู้สึกเสียหน้าก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณคบกับใครมาแล้วเนี่ย สักช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย แล้วต่อให้คุณรู้เนี่ยนะว่าเขาอะนอกใจคุณทำอะไรลับหลังคุณอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีไพ่ที่ที่ บ่งบอกว่า คุณน่ะเป็นทุกข์ใจอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ในช่วงเวลานี้นั่นก็คือไพ่เดอะมูนแล้วก็ไพ่เก้าดาบ แล้วเป็นสถานการณ์ที่คุณเนี่ย เก็บความรู้สึกของตัวคุณเองเอาไว้ นั่นก็คือเอ่อไพ่ราชินีพระจันทร์บวกกับ แฮงแมน เหมือนคุณ เอ่อ ให้โอกาสกันนะนะและในเวลาเดียวกันเนี่ย คุณก็ให้โอกาสตัวคุณเองที่จะ ฟื้นฟูจิตใจอ่ะแล้วก็ทำใจกับ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยที่เป็นอยู่อ่ะ ถึงแม้ว่าคุณรู้ตัวตนของเขารู้เจตนาของเขาแต่คุณ ไม่เปิดปากพูดอ่ะคุณยังทำใจไม่ได้ นั่นก็คือไพ่เก้าดาบ คุณยังกุ้มใจยังแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับถ้าเกิดว่าคุณเลิกกับเขาไปคุณก็นอนไม่หลับ คุณอยู่ตรงนี้ในความสัมพันธ์นี้ ก็เหมือนกันความรู้สึกเดียวกันนั่นก็คือไพ่เดอะมูนไพ่เก้าดาบ ทีนี้ ทุกอย่างอ่ะมันก็ขึ้นอยู่ที่คุณตัดสินใจ อันนี้มันเป็นชีวิตของคุณคุณรู้อยู่แล้วแต่ว่า มัน มันอยู่ที่ว่าคุณจะกล้า ที่จะตัดใจกล้าที่จะ move on หรือว่าก้าวเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ได้หรือเปล่า นะเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ หนึ่งดาบ ก็หมายความว่า เอ่อ ใครบางคนในเหตุการณ์เนี้ย คุณจะได้รู้ความจริงบางอย่าง กับพฤติกรรมของ เอ่อ คู่ของคุณที่ทำกับคุณหรือ ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะ อีกกรณีหนึ่งอย่างที่บอกอะไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเหมือนเรื่องแบบว่ารักสามเศร้ารักสามมุมอะนะ อีกคนนึงเนี่ย ก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาคบอยู่กับคนที่มีแฟนอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่สองถ้วย อันเนี้ยนะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นในเรื่อง เอ่อสายงานหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าใกล้ตัวหรือทำอะไรร่วมกันบ่อยๆอะนะทีนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นความรักเกิดเป็นความสัมพันธ์เป็นข้อเปรียบเทียบเข้ามาให้กับใครบางคนในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วเอ่ออย่างที่บอกอะว่า เอ่อใครบางคนเนี่ยอาจจะปกปิดสถานภาพตัวเองก็ได้ไม่ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยมีคู่อยู่แล้วหรือว่าคบซ้อนกับเขาก็คือ ให้ความหวังกันไปแล้วก็เอ่อ ให้ความสุข แบบ ด้วยการหลอกตัวเองอะนะแล้วก็หลอกคนข้างกายด้วยกับ ความรู้สึกที่ว่าการตกหลุมรักอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขามีความสุขแบบเนี้ย ทีนี้ ถ้าคุณเป็นคนโสด หรืออาจจะไม่โสดก็ได้เพราะว่าพลังงานของไพ่สองถ้วยเนี่ย บางทีคนที่เข้ามาคบกับ ผู้ชายคนเนี้ยคนกลางที่เป็นปัญหาเนี่ยบางทีตัวเองก็อาจจะมีครอบครัวอยู่ก่อนแต่ว่าเขาไม่บอกคุณว่าเขาก็มีแฟนอยู่แล้วทีนี้เนี่ยไอ้ปัญหาเนี่ยรักสามเศร้าเนี่ยรักสามมุมเนี่ยมันก็อีลุงตุงนาง แต่บอกได้เลยว่าเหตุการณ์นี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เข้ามาใหม่แล้วคุณไม่รู้สถานะเขา จริงๆกับคนที่คุณกำลังคบอยู่ช่วงนี้นะ ก็ขอให้คุณไปตรวจสอบก่อนที่คุณจะเสีย เอ่อความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่กรณีว่าถ้าคุณถูกหลอกนะเขาไม่บอกความจริงกับคุณแล้วคุณก็มีแฟนอยู่แล้ว แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะ สถานการณ์ในรูปแบบเนี้ย ต่างฝ่ายต่างไม่แฮปปี้กับคู่ครองของตน ก็เลย คิดที่จะหาคนรักใหม่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มาเจอพวกคนเจ้าเล่ห์แหละพวก ประเภทตีสองหน้ามีแฟนอยู่แล้วมีความสัมพันธ์อยู่แล้วก็ไม่ได้เอ่อ take care ความสัมพันธ์ของตัวเองให้ดีให้มีความคืบหน้า ก็บอกได้เลยว่าเป็นสถานการณ์ที่ ไม่ว่าคุณหรือเขาเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ถ้าคุณเกิดในปีนี้ปีเถาะแล้วคุณคิดว่าคุณกำลังมีความสัมพันธ์กับใครบางคนอยู่เนี่ย คุณต้องตรวจสอบสถานะตัวคุณเอง แล้วก็ดูในเรื่องความเป็นไปได้เพราะว่า สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ย ไพ่ The Hangman เนี่ยนะปกติก็เป็นไพ่ที่เอ่อคุณจะต้องมีความอดทนแล้วก็ หยุดอยู่กับที่เพื่อดู สังเกตการอะไรบางอย่างเหตุการณ์รอบด้านคนรอบตัวอะไรประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย ไพ่แนะนำว่าให้คุณเนี่ยตรวจ เอ่อสอบตรวจหาความจริง ก่อน ที่จะลงลึกในความสัมพันธ์ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่เสียหน้า กับเพื่อนร่วมงานหรือคนทั่วไปอ่ะที่เขา อาจจะรู้อะไรแต่คุณไม่รู้ก็ได้นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อ่ะ ต้องการจะ เอ่อสื่อสารกับคุณ และก็ต้องการที่จะเตือนสติคุณ เพราะอย่างที่บอกอ่ะ ถึงแม้ว่าไพ่มันออกมาในด้านลบ แต่ให้คุณจำไว้เลย ถ้าเกิดว่า ไพ่ทาโร่เนี่ยเขาเลือกที่จะพูดถึงคุณ ก็แปลว่าคุณอ่ะคือคนสำคัญสำหรับเขา และเขาเอ่อแล้วเขาก็มีความเมตตากับคุณ ไม่อยากให้คุณเนี่ยเสียเปรียบแล้วก็ตกเป็นเหยื่อของใคร ฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณน่ะ ดูคลิปวิดีโอนี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง ก็ไม่ต้องไปจิตตก คุณจะต้องสร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเอง คุณจะต้องเข้มแข็ง ทั้งในด้านจิตใจแล้วก็เอ่อร่างกาย ทุกสิ่งอย่าง คุณจะต้องยืนให้ได้ด้วยตัวคุณเอง หาเลี้ยงตัวเองให้ได้ ฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนเนี่ย คุณมีสิทธิ์เลือก เลือกที่จะมีความสุข ไม่ใช่ว่ามาทนทุกข์ทรมานอยู่ในไอ้ความสัมพันธ์ไอ้ love triangle อะไรประมาณนี้ที่ คุณอยู่แล้วคุณก็ไม่มีความสุข และในเหตุการณ์นี้นะ มองไม่เห็นเลยในเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ที่ว่าโอเค ถ้าเกิดว่าคุณทนอยู่ตรงเนี้ย อย่างน้อยคุณได้ผลประโยชน์เขาเลี้ยงดูคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมันมองไม่เห็นน่ะ ก็ขอให้คุณน่ะมีสติกับการใช้ชีวิต กับการตัดสินใจของคุณ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ